วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ กลางเดือน 8 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะแก่ปัญจวัคคีย์ ก็คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร อันเป็นปฐมเทศนาประกาศพระศาสดา เมื่อจบธรรมเทศนาแล้ว พระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุเป็นพระอริยเจ้าชั้นโสดาบัน เป็นอริยเจ้าองค์ที่สอง รองมาจากพระพุทธองค์ ถือว่าเป็นสักขีพยานว่าพระองค์ได้ตรัสรู้จริง สั่งสอนได้จริง และมีผู้ปฏิบัติตามได้ผลจริง ก็ถือว่าเป็นวันที่พระพุทธศาสนาเนี่ยได้เริ่มประดิษฐานลงในโลก ก็เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบสาม ก็คือพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลก ใจความโดยสรุปก็กล่าวว่าเป็นทางที่บรรพชิตก็คือนักบวชไม่ควรปฏิบัติสองทางก็คือ กามสุขัลลิกานุโยค ก็คือการประกอบตนให้พัวพันด้วยสุขในกาม กับอัตตกิลมถานุโยค ก็คือการประกอบทรมานตนให้ลำบากเปล่า ต่อจากนั้นก็ทรงแสดงธรรมที่บรรพชิตควรปฏิบัติก็คือให้เดินทางสายกลางเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา คืออริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด เป็นทางที่จะนำไปสู่ความสงบ ความรู้ยิ่ง และเพื่อความดับทุกข์ รู้แจ้งในอริยสัจสี่ประการ